กับผมนักเรียนนายร้อยเจษฎาสุโขชั้นปีหนึ่งตอนหอสองเลขที่ยี่สิบครับ
ทัศนสัญญาณทางทหาร ท่าที่หนึ่ง เตรียมตัว
ท่าที่หนึ่งเตรียมตัวปฏิบัติ
ท่าที่สอง รวมพล
ท่าที่สองรวมพลปฏิบัติ
ท่าที่สาม ข้าเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ท่านพร้อมหรือยัง
ท่าที่สามข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยัง
ท่าที่สี่ ไปข้างหน้า หรือตามข้าพเจ้า
ท่าที่สี่ไปข้างหน้าหรือตามข้าพเจ้า
ท่าที่ห้า มาหาข้าพเจ้า
ท่าที่ห้ามาหาข้าพเจ้าปฏิบัติ
ท่าที่หก หยุดหรือหยุดพัก
ท่าที่หกหยุดหรือหยุดพักปฏิบัติ
ท่าที่เจ็ด รูปขบวนหมู่แถวตอน
ท่าที่เจ็ดรูปขบวนหมู่แถวตอนปฏิบัติ
ท่าที่แปด กระจายกำลัง
ท่าที่แปดกระจายกำลังปฏิบัติ
ท่าที่เก้า ถูกโจมตีทางอากาศ
ท่าที่เก้าถูกโจมตีทางอากาศปฏิบัติ
ท่าที่สิบ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ
ท่าที่สิบข้าพเจ้าไม่เข้าละไม่เข้าใจปฏิบัติ
ท่าที่สิบเอ็ด ไม่เข้าใจคำสั่งจะให้ปฏิบัติอย่างไร
ท่าที่สิบเอ็ดไม่เข้าใจคำสั่งจะให้ปฏิบัติอย่างไรปฏิบัติ
ท่าที่สิบสอง เพิ่มความเร็ว
ท่าที่สิบสองเพิ่มความเร็วปฏิบัติ
ท่าที่สิบสาม เริ่มยิง
ท่าที่สิบสามเริ่มยิงปฏิบัติ
ท่าที่สิบสี่ หยุดยิง
ท่าที่สี่หยุดยิงปฏิบัติ
ท่าที่สิบห้า เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่
ท่าที่สิบห้าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่ปฏิบัติ
ท่าที่สิบหก เตรียมปฏิบัติการ
ท่าที่สิบหกเตรียมปฏิบัติการปฏิบัติ
ท่าที่สิบเจ็ด ติดดาบ
ท่าที่สิบเจ็ดติดดาบปฏิบัติ
ท่าที่สิบแปด คุ้มครองการรุกของฝ่ายเรา
ท่าที่สิบแปดคุ้มครองการลุกของฝ่ายเราปฏิบัติ
ท่าที่สิบเก้า เลิกปฏิบัติการ
ท่าที่สิบเก้าเลิกปฏิบัติการปฏิบัติ
ท่าที่ยี่สิบ สัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์
ท่าที่ยี่สิบสัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์ปฏิบัติ
ท่าที่ยี่สิบเอ็ด พบข้าศึก
ท่าที่ยี่สิบเอ็ดพบข้าศึกปฏิบัติ